สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกๆคนนะครับ ผมโค้ชเค้กนะครับ โค้ชไถ่หัวใจ ห้าจุดศูนย์ นะครับ วันนี้นะครับผมได้ยินได้ฟังในเรื่องราวของคนที่ประสบความสำเร็จหลากหลายอาชีพเลยนะครับ ทีนี้เรามาจับใจความดูว่าคนที่ประสบความสำเร็จในโลกนี้นะครับ มีคุณสมบัติ สาม อย่างที่เหมือนกันนะฮะ หนึ่งนะครับ คนที่ประสบความสำเร็จล้วนแล้วมีเป้าหมายเป็นตัวของตัวเองนะครับ นักเรียนนักศึกษาก็มีเป้าหมายที่อยากจบมาแล้วก็จะมีงานการที่ดี คนที่มีอยากมีครอบครัวก็อยากที่จะมีครอบครัวที่ดีแล้วก็อบอุ่น คนที่อยากมีฐานะก็อยากประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงิน คนที่ทำงานก็อยากจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน คนที่มีสุขภาพไม่ดีก็อยากมีสุขภาพที่ดีนะครับ หลายๆคนมีเป้าหมายที่จะประสบความสำเร็จตัวเองนะครับ ซึ่งมันจะเป็นแรงผลักดันทำให้บุคคลบุคคลนั้นสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ วันนี้อย่าลืมวางเป้าหมายชีวิตของตัวเองว่าตัวเองอยากจะเป็นแบบไหนนะครับ ไม่ต้องแคร์ใครนะครับ วันนี้เราอยากเป็นอะไรเขียนมันลงไปนะฮะ เขียนลงไปนะครับ เขียนให้มันชัดเจนให้เราเห็นทุกวันนะครับ เขียนเป้าหมายเสร็จแล้วข้อที่สองนะครับ เราต้องมีการเรียนรู้แล้วก็การลงมือทำนั่นเอง หลังจากมีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วสิ่งหนึ่งที่ขาดเสียไม่ได้เลยก็คือในเรื่องของการลงมือทำนะครับ การลงมือทำโดยที่บวกการเรียนรู้บวกวินัยนะครับ ในการทำสม่ำเสมอ จะทำให้การเรียนรู้เนี่ยนะครับ ในการเรียนรู้การลงมือทำอาจจะมีความล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่าลองผิดลองถูกนะครับ ผู้ประสบความสำเร็จหลายๆคนบนโลกนี้ ก็ล้วนแล้วแต่ที่ลองผิดลองถูกแล้วเคยล้มเหลวมาทั้งนั้นนะครับ แต่ว่าเขาไม่เคยที่จะล้มเลิก แล้วก็ยังพัฒนาตัวเองล้มแล้วรีบลุก แล้วก็ยังสู้ชีวิตพัฒนาตัวเองให้ประสบความสำเร็จได้อย่างต่อเนื่องนะครับ จนวันถึงวันที่เขาประสบความสำเร็จ อันที่สามเลยนะครับเขาบอกว่าวันนี้เก่งบวกเฮงแล้วคุณจะต้องมีความอดทน นะครับ เราจำเป็นที่จะต้องมีความอดทนที่จะรอความสำเร็จได้ เพราะว่าระยะเวลาของความสำเร็จของแต่ละคนไม่เท่ากัน บางคนก็ประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุน้อย บางคนก็ประสบความสำเร็จตอนหนุ่มสาว บางคนก็สำเร็จความสำเร็จในตอนวัยเป็นผู้ใหญ่ บางคนก็ประสบความสำเร็จในวัยชรา หรือบางคนอาจจะประสบความสำเร็จหลังจากที่เขาเสียชีวิตไปแล้วก็มีนะครับ แปลว่านะครับวันนี้ในเรื่องของความสำเร็จนะครับ ปัจจัยสามอย่างไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเป้าหมาย การลงมือทำการเรียนรู้ สาม ในเรื่องของการอดทนรอความสำเร็จได้นะครับ เป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับ ในระหว่างทางในเส้นทางการเดินทางสู่ความสำเร็จ เราอาจจะถูกทดสอบมากมาย แต่วันนี้ท่านอย่ากลัวนะครับ มุ่งมั่นในเป้าหมายของท่าน ผมนะครับจะเป็นหนึ่งกำลังใจนะครับ ที่จะคอยช่วยส่งเสริมสนับสนุนให้ความรู้นะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจดีๆที่จะผลักดันพวกเราที่ดูคลิปนี้นะครับ ใครเห็นคลิปนี้โชคดี อยากรู้เรื่องออนไลน์ ติดต่อโค้ชเค้กโค้ชไทยหัวใจ ห้าจุดศูนย์ แล้วพบกันที่ความสำเร็จครับ